สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาขึ้นเรื่องใหม่กันเลยนะคะ บทที่ 5 จำนวนนับไม่เกิน 20 เรื่องการบวกจำนวน 3 จำนวนค่ะ การบวกจำนวน 3 จำนวน จะบวก 2 จำนวนใดก่อนก็ได้ แล้วบวกจำนวนที่เหลือ ผลบวกเท่ากันค่ะ และอีกหนึ่งประการนะคะ ถ้ามี 2 จำนวนใดที่บวกครบ 10 ให้บวก 2 จำนวนนั้นก่อน แล้วบวกจำนวนที่เหลือค่ะ เรามาหาผลบวกกันค่ะ 6 บวก 3 บวก 4 นักเรียนเห็นรูปภาพนะคะ มีเด็กอยู่ 3 คนนะคะ คนที่ใส่กางเกงสีส้มชื่อขุนนะคะ และเสื้อสีเขียวชื่อกล้า เด็กหญิงชื่อแก้วตาค่ะ เรามาดูวิธีคิดของขุนกันนะคะ 6 บวก 3 บวก 4 นะคะ ขุนเขาเอา 6 บวก 3 นะคะ 6 บวก 3 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน 6 แล้วนับไปอีก 3 ค่ะ 6 แล้ว 7 8 9 ได้ 9 นะคะเท่ากับ 9 บวกอีก เหลืออะไรคะนักเรียน เหลือ 4 ใช่ไหมคะ 9 บวก 4 เท่ากับ 13 อันนี้เป็นวิธีคิดของขุนนะคะเรามาดูวิธีคิดของกล้านะคะ เสื้อสีเขียวนะคะ 6 บวก 3 บวก 4 กล้าเขาเอา 3 กับ 4 มาบวกกัน 3 กับ 4 บวกกันได้เท่าไหร่คะนักเรียน 4 แล้ว 5 6 7 ใช่ไหมคะได้ 7 เขาก็ใส่ 7 ไว้นะคะเหลือเลข 6 นะคะ ก็เป็น 6 บวก 7 หรือจะเป็น 7 บวก 6 ก็ได้นะคะนักเรียน เท่ากับ 13 วิธีคิดของกล้านะคะ ต่อไปเป็นวิธีคิดของแก้วตาค่ะ แก้วตาเอา 6 กับ 4 มาบวกกันแล้วได้ 10 ใช่ไหมคะได้ 10 แล้วยังเหลือ 3 นะคะ เป็น 13 10 บวก 3 เท่ากับ 13 ใช่ไหมคะนักเรียนเห็นนะคะ การบวกจำนวน 3 จำนวนนะคะ จะบวกคู่ไหนก่อนก็ได้ แล้วจึงบวกจำนวนที่เหลือ ผลบวกจะเท่ากันค่ะ เรามาหาผลบวกกันนะคะเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ 3 บวก 5 บวก 7 3 บวก 5 บวก 7 เราก็เอาอะไรคะที่บวกกันแล้วได้ 10 ค่ะนักเรียน ลูกศรชี้ไปที่ 7 3 บวก 7 ได้ 10 ใช่ไหมคะ บวกกับ 5 เท่ากับ เท่าไหร่คะนักเรียน 15ดูตัวอย่างต่อไปค่ะ 5 บวก 2 บวก 8 นักเรียนจะเอาจำนวนใดบวกกันก่อนคะ ให้ได้ 10ถูกต้องค่ะนักเรียน เอา 2 กับ 8 นะคะ บวกกันแล้วได้ 10 นะคะ บวก 5 จึงเท่ากับ 15 นั่นเองค่ะ นักเรียนเก่งมากนะคะ เรามาดูอีกสัก 2 ตัวอย่างนะคะนักเรียน 13 บวก 2 บวก 5เราจะเอาตัวไหนบวกกันก่อนคะเราเอา 13 บวก 2 นะคะ ได้เท่าไหร่คะนักเรียน 13 แล้วนับไปอีก 2 ค่ะ เป็น 15 ใช่ไหมคะ บวกอีก 5 เท่ากับ 20 นะคะต่อไปนะคะ 7 บวก 7 บวก 6 ค่ะ เราเอา 7 บวก 7 นะคะ ได้ 14 แล้วเราบวกอีก 6 14 แล้ว 15 16 17 18 19 20คำตอบก็คือ 20 นั่นเองค่ะ สังเกตได้ว่าการหาผลบวกของแต่ละตัวอย่างนะคะ ได้คำตอบเท่ากันนะคะนักเรียน ถ้าเราบวกคู่ที่ครบ 10 ก่อน เราจะบวกจำนวนที่เหลือนะคะทำให้การหาผลบวกง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนดูคลิปจบแล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 130 ถึงหน้า 132 ค่ะ หลังคลิปนี้จะมีเฉลยให้นะคะ